สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ
แรงดีไม่มีตกจริงๆครับสำหรับผลิตภัณฑ์เพื่อความงามกระแสแรงที่โด่งดังอย่างมากบนโลกออนไลน์ ภายใต้แบรนด์ New White aura Thailand กับ 4 ผลิตภัณฑ์สุดปังอย่างมาสครับ New White New White Soap New White Serum และ New White Coconut Body Cream ของผู้บริหารหนุ่มไฟแรงคุณสาธิตปักกิ่งเมือง ที่ล่าสุดได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลใหญ่แห่งปี Market Product Awards 2022 หรือผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี 2022 จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ที่ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียน และสภาประชาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย จัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา
สวัสดีครับผมนิวสาธิตปักกิ่งเมืองนะครับวันนี้มาในนามเจ้าของแบรนด์ New White ครับผม
สวัสดีค่ะ หมวยนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ก็วันนี้นะครับรู้สึกดีใจมากๆครับหลังจากที่เราทำแบรนด์มาแล้ว4ปีนะครับอันนี้เป็นรางวัลแรกนะครับสำหรับครีม New White เลยครับตัวนี้ครีม New White นะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับการดูแลผิวครับผมตัวนี้ช่วยในเรื่องครับดำแดดดำกรรมพันธุ์นะครับผิวขาวเหลืองแล้วก็ผิวไม่สม่ำเสมอเนี่ยสามารถขาวได้เลยครับจุดเด่นของเรานะครับใช้สมุนไพรไทยครับแล้วก็เน้นสารนำเข้าจากต่างประเทศครับ feedback การตอบรับนะครับขายได้1ล้านขวดในระยะเวลา3เดือนครับใช่ครับตอนนี้เราส่งออกไปทุกประเทศอาเซียนเลยครับ feedback ตอบกลับมาค่อนข้างที่จะดีครับผมตอนนี้ถึงกับไม่มีของขายแล้วก็ผลิตไม่ทันเลยครับตอนนี้ก็เรา ภูมิใจมากๆนะครับแล้วเราก็นำเสียงติชมเนี่ยมาปรับปรุงเสมอในเรื่องของการรีวิวเนี่ยก็ดีมากเลยครับบางทีเด็กเล็กเด็กแดงที่เป็นน้ำเหลืองไม่ดีก็หายได้ดีเลยครับตอนนี้นะครับในบริษัทเรานะครับมีผลิตภัณฑ์มากกว่า3รายการครับผมแล้วก็ในปีหน้านะครับจะมีกูต้าช็อตเร็วๆนี้ครับ
คือดีใจมากๆค่ะ เพราะว่า ผิวเนี่ยก่อนหน้าที่จะใช้แบรนด์ New White เนี่ยคือผิวค่อนข้างที่จะหมองคล้ำแต่พอหลังจากที่เราลองใช้แล้วรู้สึกว่าผิวเราใสขึ้นแล้วเป็นคนที่น้ำเหลืองไม่ค่อยดีด้วยปกติใช้อะไรคือจะแพ้ง่ายมากแต่พอมาลองใช้ New White คือเราไม่แพ้เลยแล้วก็ผิวค่อยๆขาวขึ้นเรื่อยๆ คือ1เดือนก็เริ่มรู้สึกดีแล้วก็ผิวก็ค่อนข้างลื่นมากๆเลยค่ะก็คือตัวนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ดำกรรมพันธุ์ดำแดดน้ำเหลืองไม่ค่อยดีรอยยุงกัดหรือว่าผิวหมองคล้ำสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยสำหรับใครที่แบบอยากจะเปิดใจทดลองสินค้าที่ราคาแบบไม่แรงมากแล้วก็ใช้ดีใช้ได้แบบยาวมากแนะนำเป็น New White เลยค่ะ
ตอนนี้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับสามารถ add LINE Official ของ New White Thailand ได้เลยครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นเพจ New White Thailand ครับผม
ดีใจที่สุดเลย
อยากบอกอะไรกับลูกชายไหม
คือ ก็เขาทำดีที่สุดแล้ว ทำดีแล้ว
ย่าก็ภูมิใจมากที่หลานชายคนนี้ได้ประสบความสำเร็จภูมิใจมากๆค่ะ ขอให้มีความสุขและเฮงๆยิ่งๆขึ้น
ก็วันนี้ก็อยากจะขอบคุณครอบครัวที่ไม่เคยปิดกั้นและสนับสนุนโดยตลอดครับแล้วก็วันนี้ก็ประสบความสำเร็จได้ก็ด้วยแรงผลักดันหลายๆอย่างก็วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับก็ฝากถึงคนรุ่นใหม่นะครับน้องๆที่คิดที่จะทำนะครับไม่ต้องกลัวครับผมแบบพี่นิวเองเนี่ยก็ลำบากมาก่อนนะครับเดินฝ่าฟันนะครับจนมาถึงวันนี้ได้ก็เพราะความที่ไม่กลัวครับกล้าที่จะเดินก้าวหน้าต่อไปครับ